สถานีตำรวจภูธรเมืองพังงา รายงานผลการตรวจสอบและจัดเก็บหลักฐานการประชุมประชาคมของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ผลการปฏิบัติในห้วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่จำนวน สาม หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง กองทุนหมู่บ้านถ้ำน้ำผุดหมู่ที่ สาม ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา รหัสกองทุน แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สอง กองทุนหมู่บ้านบางเตยกลางหมู่ที่ สอง ตำบลบางเตย อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา รหัสกองทุน แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม กองทุนหมู่บ้านในงบควนคาหมู่ที่ สี่ ตำบลตากแดด อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา รหัสกองทุน แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบความถูกต้อง และจัดเก็บรวบรวมหลักฐาน สถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาได้ออกคำสั่งที่ สามเจ็ดศูนย์ทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบความถูกต้อง และจัดเก็บรวบรวมหลักฐานการประชุมประชาคมของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง โดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบสองนายต่อหนึ่งกองทุน ซึ่งมีข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหนึ่งนายและชั้นประทวนหนึ่งนาย เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาที่รับผิดชอบแต่ละกองทุน ลงพื้นที่ตรวจสอบการจัดการประชุมประชาคมกองทุน ได้เข้าพบประธานกองทุนทั้งสามกองทุน สอบถามแล้วทั้งสามกองทุน ไม่ได้ยื่นสมัครขอรับเงินกองทุนหมู่บ้านประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่อย่างใด แบบฟอร์มรายงานผลการตรวจสอบการจัดการประชุมประชาคม โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองอย่างมั่นคง สรุปผลการตรวจสอบกองทุนหมู่บ้านในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงา จำนวน สาม กองทุน สอบถามแล้วไม่ประสงค์จะขอรับเงินกองทุนหมู่บ้านประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด